มา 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 สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าพามาเบิ่ง พามานา น้ำดอกไม้ ต้นเตี้ยๆ แต่ป้าจ๋าตัดออกมันหึมมารอบก่อน ป้าจ๋าเลยตัดถิ่มเด้ออันนี้ ไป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  ก็มากระทอด มีแต่มันหึมหึม มีแต่หึม มันหึมโพด โอ้ย สะออน คันแม่นมันเป็นดกเลยสิคัก พวกที่ป้าจ๋าตัดออกมันยังออกบ่ได้ ป้าจ๋าเลยอันนั้นนะ มันหึมโพดนะนะ ดอกมัน โอ้ย น้ำดอกไม้เด้อจ้ะต้นนี่ ผู้ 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 ดก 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 ผู้ โซน แต่ถ้าอันนั้นป้าจ๋าก็สิตัดอีก เนื่องจากว่า ย่านมันไปหึมใส่อันน่ะเพิ่นหั่นนะ โอ้ โอ้ มันสิเป็นอยู่บ่เนาะ โอ้ อันนี้เขียวฟ้าลั่น อันนี้ฮะ อันนี้ฟ้าลั่น เออ ฟ้าลั่นตอนตีเตงติงเพิ่นหั่นนะ ต้นนี้ฟ้าลั่น บ่แม่นเขียวเสวยเด้อจ้ะ ต้นนี้เป็นฟ้าลั่น ต้นโพสามฤดู จักสิเป็นหรือบ่นะ สามฤดูคือบ่ออก ปกติมันสิอันน่ะ ฟ้าลั่นสิบ่ค่อยออกเด้อจ้ะ เพราะว่ามันหึมข้างบน ป้าจ๋าว่าสิตัดลงมาเทื่อก่อนก็บ่ได้ตัด ไข่มดแดงเป็นอะไรละบุ มดแดงเต็มๆ โอ้ ฟ้าลั่นต้นนี่ค่ะ พอเฮาจับแล้วมันสิปุขึ้นน่ะนะ ไปไปไป โอ้ย ป้าจ๋าพามาเบิ่งหมากมี่ พามา <laughs> ที่จริงมันมีพันธุ์อันนั้นอยู่นะ มีแต่อันนั้นมัน ขนุน หมากมี่ แม่ใหญ่สี แม่ใหญ่สี ลาวบ่มักหมากมี่ แต่ป้าจ๋ามักอยู่เด้อหมากมี่ <laughs> โอ้ย อีหยังเนาะกัด โอ้ ดกอยู่เด้ ป้าจ๋าก็ตัดมืออันนั้นนะ เอาไปซุป เอาไปซุป ไปซุป พันธุ์อีหยังก็บุ ชมพูอีหยังบุ มาเลเซีย โอ้ย หก ป้าจ๋าเราบ่อยากให้เบิ่ง มา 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 โอ้ย อันนี้บ่แม่นของป้าจ๋าเด้อ ของย่า อันนี้ฮะ อีเหลืองปลดหนี้บ่เฮ้ออันนี้ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ อ้าย ผักขี้ขม พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ป้าจ๋าสิเอาไปกินอยู่ เอาไปแกงอยู่ นี่ ขึ้น ยังบ่แล้วมื้อใดเด้ บ่มีหยัง ยังบ่แล้ว ป้าจ๋าเนี่ยพาย่างส่งลงเซงเลย โอ้ หมากน้ำกำลังเป็น หญ้าได้ เราปลูกไว้พุ้น เอ้ย หมากบวบ แก่เบิดล่ะ หมากน้ำ หมากน้ำเป็นแล้ว เป็นแล้ว เป็นแล้ว หมากน้ำนี่ต้ม อันนี้นี่ เตาะเปาะแตะแปะ หน่วยน้อยๆ หน่วยใหญ่มันยังบ่มีเด้ อุ้ย นี่ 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 แกงซ้ำนี่ นี่ นี่ แกงซ้ำนี่มันสิแซ่บนี่ นี่ นี่ แกงซ้ำนี่ ป้าจ๋าพาเลาะหา นี่ นี่ นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิยาวอีก ฮะ นี่ ที่ป้าจ๋าเล่าให้ฟัง สิมีคลิปก่อนๆ ก่อนๆ พอเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จนี่ เพิ่นก็สิปลูกหอมบั่วหอมแดงไว้กิน หอมที่มันลงหัวนะจ๊ะ เงาป้าจ๋าได้ นี่ เอาไว้กิน โดยที่บ่ได้ลดต้นทุนในการซื้อเนาะ นี่ อันนี้ ก็อยากติงอยากอันนั้นจักหน่อยเด้อ นี่ ว้า งาม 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 สะออน สะออน นี่ ที่ป้าจ๋าเว้าฮะ ว่าเป็นหยังจัง อันนั้นนะ โซนนี่ ยโสธรเด้อจ้ะ บ้านทรายมูล นี่ นี่ หมากน้ำนะฮะ ป้าจ๋าย่างกะสั่นเลยเด้อ นี่ โอ้ย ปลูกหมากแตง หั้นเด้ นี่ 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 ปลูกกินเองหั้นนะ นี่ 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 ยาวอีกเด้อ ว้า จับนี่ จับแล้ว จับแล้ว เป็นละ อันนี้ก็สิเป็นของย่าแพง ของปู่หำ ของพี่ๆ น้องๆ ที่เพิ่นอยู่ โอ้ จับละ นี่ นี่ นี่จ้ะ หมากแตง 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 นี่ ก็สิประมาณนี้แบบนี้หั้นนะจ้ะนี่ โอ้ย มะเขือเทศนี่ ป้า นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ ใกล้ๆ ที่น้อยป้าจ๋า นี่ โอ้ย แต่เก่ามา มาสิ งามๆ เลย นี่ เพิ่นดุเลยจ้ะ ทั้งหญ้าทั้งอัน น้องทางนั้นเพิ่นหั่นนะ โอ้โห ป้าจ๋าสิให้เบิ่ง อันนี้มันสิแม่นหอมหยัง หอมแขก อันนี้ฮะ ป้าจ๋าว่าเห็นหัวมาแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวนี่ สงสัยสิทดลองปลูกบ่ฮะ อันนี้ผักหอมป้อม ผักชี ผักหอมป้อมบ้านเฮาหั้นนะจ้ะ นี่ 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 แบบงามเลยเด้อจ้ะ นี่ อยู่เถียงน้อยป้าจ๋านี่ โอ้ย แล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีก แล้วป้าจ๋าสิถ่ายให้เบิ่งอีก โอ้ย พระเจ้าจอร์จ อันนี้ผักขึ้นช่าย ป้าจ๋าว่า โอ้ย ทำไมมาขายก๋วยเตี๋ยวในทุ่งในท่าในนา ปลูกเองแบบนี้ล่ะ เฮ้ย สะออนบ่พี่น้อง ป้าจ๋าสิซื้อเนื้อมาห่อผัก ห่อผัก ผักหญ้าเพิ่นได๋ อันนี้ฮะ อันนี้กระเทียมเด้อจ้ะ นี่ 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 เดี๋ยวป้าจ๋าสิอัปเดตไปทีละหน่อย ทีละหน่อย นี่ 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 เบิ่งดูนี่ โอ้ย ป้าจ๋าสะออนนี่ แบบนาอันนี้มันใกล้โพนใกล้หยังแบบนี้หั้นนะ เพิ่นสิเลือกหั้นนะ สิเลือกเอาว่า ป้าจ๋ามาเฮ็ดแดดโพดเนาะ ห้ามแดดโพด นี่หมากถั่ว ถั่วพุ่มถั่วปี อันนี้ผักเสี้ยนไว้เฮ็ดส้มผักเสี้ยนได้ แซ่บๆ นี่ นี่ ป้าจ๋าย่างไวนี่จักหน่อยเด้อ มันแดด โอ้ย อันนี้น่าที่สิทดลองปลูก ป้าจ๋าว่า ดอกมัน อันนี้มันก็สิได้กิน ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เดี๋ยวป้าจ๋าพาเลาะเบิ่งให้อีกมื้อหน้ามื้อในเนาะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ